สวัสดีค่ะนักเรียน
สวัสดีค่ะคุณครู
นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีค่ะคุณครู
ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ นักเรียนชั้นม.2 นะคะ วันนี้นะคะ ครูชื่อ Thanisorn Deedas นะคะ วันนี้จะมาสอนเรื่องกระบวนการเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ หากว่าเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากว่าเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้ทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราจงตบมือพลัน นักเรียนมีความพร้อมกันดีมากเลยนะคะ เมื่อนักเรียนมีความพร้อมแล้วนะคะ วันนี้นักเรียนรู้จักไหมคะว่ากระบวนการเทคโนโลยีสารสนเทศคืออะไร
ไม่รู้จักครับ
ถ้าไม่รู้จักนะคะ วันนี้ครูจะมีกิจกรรมสนุกๆแล้วก็เราจะมาเรียนรู้ กระบวนการเทคโนโลยีสารสนเทศไปพร้อมๆกันนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปเรียนรู้กระบวนการเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะครูมีแบบทดสอบก่อนเรียนให้ทุกคนทำนะคะ10 ข้อนะคะครูให้เวลา10 นาทีค่ะ หัวหน้านะคะแจกเพื่อนฝั่งนู้นด้วยนะคะ
หัวหน้าเยอะนะ
ครูให้เวลา10 นาทีนะคะ
ทำไมเยอะจังอ่ะ
10 ข้อของคุณครูธรรมดา เดี๋ยวทำเสร็จนะคะส่งที่หัวหน้านะคะ รวบรวมไว้ที่หัวหน้าเลยค่ะ
เป็นยังเป็นยัง
หน้าที่โกงมาก
หัวหน้าไม่ด้วย
ยังเป็นยัง
โอ้โหมากเลย
มสอง
เป็นยังหัวหน้าเยอะเรา
แล้วเดี๋ยวหัวหน้ารวบรวมของคุณนะคะ
เพื่อนยังไม่เสร็จดีค่ะ
จ้า เดี๋ยวครูจะให้ดูวิดีโอนะคะว่ากระบวนการเทคโนโลยีสารสนเทศทำยังไง
ทีทูมาเยือนเด็กๆแล้ว สวัสดีครับ เทคโนโลยีน่ารู้วันนี้ทีทูจะบอกความรู้ใหม่ให้เด็กๆฟัง ก็เรื่องกระบวนการเทคโนโลยียังไงล่ะ กระบวนการเทคโนโลยีก็คือกระบวนการในการแก้ปัญหาและสร้างสิ่งที่แก้ปัญหาที่เกิดขึ้น กระบวนการเทคโนโลยีมีอะไรบ้าง ตามเข้ามาในหน่วยความจำที่ล้ำสมัยของทีทูกันเลย ขั้นแรกระบุปัญหา ขั้นตอนนี้ก็คือการระบุปัญหาและสาเหตุว่าเกิดจากอะไร ขั้นที่ 2 แนวทางการแก้ปัญหา เป็นขั้นตอนการคิดหาวิธีการแก้ปัญหา ซึ่งอาจมีได้หลายแนวทาง ขั้นที่ 3 ปฏิบัติตามแนวทางการแก้ปัญหา ซึ่งเป็นขั้นตอนในการทดลองปฏิบัตินั่นเอง ขั้นที่ 4 ก็คือการสรุปผล ขั้นตอนนี้จะสรุปผลการแก้ปัญหาว่าจะทำให้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้หรือไม่ ขั้นที่ 5 คือนำถ้วยพลาสติกที่เจาะเรียบร้อยแล้วมาใส่น้ำ ทดลองให้น้ำไหลผ่านให้สะดวก แล้วนำมารดต้นไม้ในกระถาง ขั้นตอนที่ 4 สรุปผลของปัญหานี้คือการนำถ้วยพลาสติกมาเจาะรูทำที่รดน้ำต้นไม้ขนาดเล็กจะสามารถแก้ปัญหาได้ เมื่อนำมารดน้ำต้นไม้ก็ปรากฏว่าไม่ทำให้น้ำหกเลอะเทอะออกมานอกกระถาง เห็นไหมล่ะเด็กๆ นี่คือการแก้ปัญหาซึ่งเป็นกระบวนการที่ดีมากเลยนะ สามารถทำให้เราทำงานและแก้ปัญหาได้สำเร็จอีกด้วย อย่าลืมเอาไปใช้นะเด็กๆ วันนี้ทีทูลาแล้วนะ สวัสดีครับ
ค่ะจากวิดีโอนะคะ เดี๋ยวครูจะสรุปให้ฟังอีกทีนะคะ ก็คือกระบวนการเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ เป็นกระบวนการในการแก้ปัญหา แล้วก็สร้างสิ่งที่แก้ปัญหานี้ให้เกิดขึ้นนะคะ มีทั้งหมด 5 ขั้นด้วยกันนะคะ คือมีขั้นระบุปัญหา เป็นขั้นระบุว่าปัญหาคืออะไร และมีสาเหตุเกิดจากอะไร 2 นะคะ ขั้นแนวทางการแก้ปัญหา คือเป็นขั้นตอนการคิดวิธีการแก้ปัญหา อาจมีแนวทางการแก้ปัญหาได้หลายทางนะคะ 3 นะคะ ปฏิบัติตามแนวทางการแก้ปัญหา เป็นขั้นตอนทดลองปฏิบัติตามแนวทางที่เราได้เลือกไว้ 4 นะคะ การสรุปผล เป็นการสรุปผลการแก้ปัญหาว่าทำให้เสร็จตามด้วยวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ได้หรือไม่ แล้วก็ 5 นะคะ ปรับปรุงแก้ไข เป็นการนำขั้นตอนที่นำผลการแก้ปัญหาที่ไม่ประสบผลสำเร็จนะคะ มาปรับปรุงแก้ไข ให้ได้สำเร็จตามที่กำหนดไว้นะคะ วันนี้นะคะครูก็จะมายกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่ง อันนี้ก็คือ กระบวนการทางเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งปัญหาเนี่ยก็คือ โต๊ะเนี่ยมีดินสอใช่ไหมคะดินสอก็ของเพ่นพ่านบนโต๊ะดูไม่เป็นระเบียบนะคะเวลาจะหาก็ค้นหายากใช่ไหม แล้วก็ขั้นที่2นี่คือแนวทางการแก้ไขแนวทางแก้ไขก็คือเราจะนำแกนกระดาษทิชชู่เหลือใช้เนี่ยมาประดิษฐ์เป็นกล่องเป็นที่ใส่ดินสอ ต่อมาขั้นปฏิบัติตามแนวทางแก้ไขเนี่ยนะคะ ก็คือเราตัด เอากระดาษลังเนี่ยมาทำเป็นฐานแล้วก็ใช้แกนกระดาษทิชชู่เนี่ยทากาวแล้วก็ติดบนกระดาษลัง ขั้นที่4นะคะขั้นสรุปผล แล้วก็ลองเอานำสิ่งที่เราประดิษฐ์เนี่ยมาใส่ดินสอสรุปผลก็คือมันสามารถเก็บดินสอที่ไม่เป็นระเบียบบนโต๊ะเนี่ยได้ ขั้นที่5ก็คือปรับปรุงแก้ไขเนื่องจากเมื่อเราทำชิ้นงานชิ้นแรกเสร็จมาแล้วใช่ไหมมันใส่ดินสอเก็บดินสอเก็บของได้น้อยเราก็มาเพิ่มช่องให้มันแล้วก็ตกแต่งให้สวยงามให้ดูสวยงามแบบน่าใช้มากขึ้นแล้วก็เพื่อความแข็งแรงแล้วก็พ่นเลกเกอร์เคลือบ
ค่ะ
พอเข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
ถ้านักเรียนเข้าใจแล้วนะคะเดี๋ยวครูจะมีกิจกรรมให้ทำครูจะให้แบ่งกลุ่มห้องนี้มีทั้งหมดกี่คนเอ่ย
7 คน
เจ็ดคน
7 คนใช่
ค่ะ
ค่ะ
ไหมเดี๋ยวครูจะให้แบ่งเป็น3กลุ่มแล้วกันนะคะนับแรกตั้งแต่คนนี้เลยค่ะนับ1 ถึง 3ค่ะ
หนึ่ง
คนต่อไปเลยค่ะหัวหน้าคะ
สองสาม
4
หนึ่ง
1
สอง
3 1
คนที่นับ1อยู่กลุ่ม1นะคะนับ2อยู่กลุ่ม2เลยค่ะนั่งเป็นกลุ่มเลยค่ะ
เอ้ยเดี๋ยวเปิดหนึ่ง
1นั่งกับ1นะคะ2นั่งกับ2 3นั่งกับ3เลยค่ะ
ได้หรอ ได้กูได้หรอ
จะมีกลุ่มหนึ่งนะคะได้
เออเรื่องไหน
เลือกที่นั่งเลยค่ะนั่งเป็นกลุ่ม
สอง นี่ก็ได้ ไหนอ่ะ
นั่งเลย
แล้วทำอะไรอ่ะครู
เดี๋ยวครูจะให้ทำ
นี่นี่อยู่หนึ่ง
ให้แต่ละกลุ่มนะคะคิด ปัญหามาหนึ่งปัญหาแล้วก็ ทำตามขั้นตอนกระบวนการเทคโนโลยีนะคะเหมือนที่ครูได้ยกตัวอย่างไปนะคะเดี๋ยวครูจะแจกแผ่นผักให้นะคะ เป็นแบบฟอร์มแผ่นผักนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวครูจะให้เวลากลุ่มละ15 นาที แล้วเดี๋ยวกลุ่มแต่ละกลุ่มเสร็จนะคะครูจะให้ส่งตัวแทนออกไปนำเสนอหน้าชั้นเรียน ให้เวลากลุ่มละ15 นาทีนะคะ ไม่เข้าใจถามได้นะคะ
ปัญหาว่าปัญหาอะไร ปัญหาของเราอะไร อะไร นาทีคือปัญหาอะไรต้นน้ำต้นไม้ ต้นไม้ต้นไม้ มีเวลาต้องมา
ครูอธิบายใหม่ได้ไหม
เอาใหม่ใช่ไหมคะ เอาใหม่ไหมคะ เอาใหม่ค่ะ
หัวหน้า
คือ ครูจะยกตัวอย่างปัญหาว่า ปัญหานี้ก็คือขั้นแรกนี้ใช่ไหมเราให้คิดว่าปัญหานี่คืออะไรก็คือปัญหาของครูก็คือบนโต๊ะเนี่ยมีดินสอ มีของอะไรเพ่นพ่านอยู่บนโต๊ะใช่ไหม ของเพ่นพ่านแล้วก็มันอาจจะสูญหายได้แล้วก็เวลาใช้เนี่ยอาจจะหาไม่เจอ เพราะมันไม่รู้อยู่ตรงไหนมันปะปนสเปะสปะอยู่ขั้นที่สองก็คือครูจะทำการ คิดแนวทางการแก้ปัญหา ครูจะคิดแนวทางการแก้ปัญหาก็คือครูมีแกนกระดาษทิชชู่เหลือใช้อยู่ก็ครูก็จะเอาแกนกระดาษทิชชู่เนี่ยมาทำเป็นที่ใส่ดินสอ เพื่อให้เก็บดินสอให้เป็นระเบียบมากขึ้น ขั้นที่3นี่คือปฏิบัติตามแนวทางการแก้ปัญหาใช่ไหมครูจะประดิษฐ์ที่ใส่ดินสอใช่ไหมครูก็เลยเอาแกนกระดาษทิชชู่เนี่ยมาติดกาวกับกระดาษลัง รูปทรงสี่เหลี่ยมเพื่อให้มันเป็นฐานให้มันตั้งได้ใช่ไหมคะ เพื่อไว้จะใส่ดินสอ ขั้นที่4ก็คือขั้นสรุปผลแล้วก็นำสิ่งที่เราประดิษฐ์เนี่ยไปทดลองใช้สรุปผลก็คือมันทำให้โต๊ะเนี่ยเป็นระเบียบเรียบร้อยเมื่อเอาดินสอเนี่ยไปเก็บไว้ในสิ่งที่เราประดิษฐ์เนี่ย ขั้นที่5ก็คือปรับปรุงแก้ไข การเราประดิษฐ์ไอ้ที่ใส่ดินสอมาแล้วใช่ไหมคะมันยังไม่มีความสวยงามยังไม่แข็งแรงแล้วก็มันยังใส่ของได้น้อยปรับปรุงแก้ไขก็คือเพิ่มช่องให้มันเอาแกนกระดาษทิชชู่มาติดเพิ่มอีกอันนึงแล้วก็ตกแต่งให้สวยงามแล้วก็พ่นเลกเกอร์ทับเพื่อให้มีความแข็งแรงทนทานค่ะพอเข้าใจกันไหมคะ พอเข้าใจกันไหมคะ เรียกได้นะคะถามได้นะคะ เดี๋ยวครูจะไปอธิบายให้ฟัง
ดู
เพื่อนสงสัยใช่ไหมคะ
ตัดอยู่นะคะลูก เดี๋ยวซูมไปเลย
ถามได้นะคะอ๋ออย่าลืมเขียนชื่อกลุ่มด้วยนะคะ ไม่เข้าใจตรงไหนยกมือถามได้นะคะ
ลงครูมาใช่ไหม
จ๋า อะไรคะ
ตัวนี้ชิเตอร์ใช่
แบบนี้ไหม
ที่รั้วดิ มีรั้วแล้วก็ใส่กระถางให้เรียบร้อยใส่ไว้หน้าบ้านก็ได้
ประมาณว่าเมื่อเรา ทำตามแนวทางนี้แล้ว
หน้าบ้านนะ
อืมให้สวยงาม แล้วก็ ได้เลย
มาทั้งกระบวน
อ่า
แนวทางการ
เปิด
หาตะโข
ปรับปรุงแก้ไข
แต่เรา ปรับปรุงแก้ไขดีขึ้นนะ
เหลือ5 นาทีนะคะ
จื้อห่วง ปรับปรุงแก้ไขนี่คืออะไรอ่ะ
ประมาณว่าเราทำตามเมื่อเราสรุปผลใช่ไหมเราทำตาม ขั้นตอนที่เราคิดไว้แก้ปัญหานี้แล้ว มันยังมีอะไรที่มันยังไม่ดีอยู่ไหมถ้าไม่มีก็ไม่ต้อง ก็บอกว่าดี ดีอันเนี้ยทำตามนี้ดีอยู่แล้ว แต่ถ้ามันยังไม่ค่อยโอเคก็มันต้องมีแนวทางการปรับปรุงแก้ไข
ต่อไป อ่านหนังสือ
กลุ่มหนึ่งออกมานำเสนอก่อนเชิญเลยค่ะ
แล้วแต่ กลุ่มแล้วแต่
บอกชื่อกลุ่มด้วยนะคะแล้วก็ชื่อตัวเองด้วย นำเสนอให้เพื่อนฟังเลยค่ะ
กลุ่มโกแล้วแต่
สวัสดีค่ะ
ยืนให้เป็นระเบียบค่ะลูก
จินตราพรสุวรรณค่ะเป็นตัวแทนของกลุ่มที่หนึ่งชื่อกลุ่มนะคะ
ไม่น่าจะตัวแทน
ปัญหานะคะคือกุญแจหายบ่อยค่ะกุญแจรถกุญแจบ้าน แล้วก็
อันนี้กุญแจไม่หายไม่หาย
มันมีแบบว่าวางไม่เป็นที่ห้องรกบ้างแล้วก็ขี้ลืมค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะแนวทางการนะคะ
ใส่สูงอ่ะ
หาตะขอหาห่วงหรือว่าอะไรที่ว่าเป็นตะกร้าเพื่อมาเก็บกุญแจนะคะแล้วก็ อันที่สามนะคะปฏิบัติตามแนวทางคือนำตะขอนำห่วงเนี่ยมาประดิษฐ์เป็นที่แขวนกุญแจหรือว่าหาตะกร้าอะไรเนี่ยมาประดับตกแต่งแล้วก็ไว้ใส่สำหรับใส่กุญแจนะคะสรุปผลคือกุญแจเนี่ยไม่หายแล้วก็วางเป็นที่นะคะห้องเป็นระเบียบมากขึ้นแล้วก็การปรับปรุงแก้ไขเนี่ยสามารถนำไปตกแต่งห้องให้สวยงามได้แล้วก็นำมาประยุกต์ใช้กับสิ่งของอื่น
โอเคค่ะเข้าใจไหมคะ
ค่ะ
เชิญนั่งเลยค่ะกลุ่มที่สองเลยค่ะ
ก็หอม ก็หอมแบบ
ยืนเป็นเพื่อนๆก็ได้ค่ะ
ค่ะ สวัสดีคุณครูที่เคารพนะคะแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะวันนี้นะคะก็จะออกมาเกี่ยวกับในหัวข้อมาเรียนสายนะคะชื่อกลุ่มของเราก็แล้วแต่
โอเคค่ะ
นะคะระบุปัญหาก็คือเหมือนว่าการนอนดึกเล่นเกมคอมพิวเตอร์ดูคุยโทรศัพท์ดึกทำให้ตื่นสายนะคะแนวทางการแก้ปัญหาเนี่ยเราต้องแบ่งเวลาให้เหมาะสมนอนให้เร็วขึ้นแล้วก็ตั้งนาฬิกาปลุกหรือว่าให้เพื่อนเนี่ยปลุกก็ได้ ส่วนข้อที่ 3 ปฏิบัติต
โทรถึงแล้วก็ไม่ตื่น โทรถึงแล้วก็ไม่ตื่น
ามแนวทางการแก้ปัญหานะคะก็ต้องนอนตั้งแต่4 ทุ่มแบ่งเวลาการเล่นคอมการคุยโทรศัพท์เนี่ยให้เหมาะสม ค่ะแล้วก็ขั้นสรุปผลเนี่ยเราตื่นเช้าขึ้นหน้าตาก็สดชื่นขึ้นแล้วก็สวยขึ้น
สวยขึ้นหนูว่าไม่จริงเห็นอ้วนขึ้น
สวยขึ้นอะไร
สุขภาพดีอุดมสมบูรณ์
ไม่ได้อ้วนขึ้นไม่ได้อ้วนขึ้น
อ่า
การปรับปรุงแก้ไขก็อาจจะเป็น ข้อแนะนำก็คืออาจจะไปออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายเนี่ยเกิดความเมื่อยล้าทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะพักผ่อนมากขึ้นร่างกายต้องการพักผ่อนมากขึ้น
โอเคค่ะเก่งมากเลยค่ะ
และตีเด็ก
สามเลยค่ะ ขอบคุณด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะชื่อสุมาลีสุมาลีชนาค่ะ
ชื่ออะไรนะ
อะไรนะคะ
อะไรที่สุภานีชนะนะคะ
อาทิตย์ที่แล้วก็มีนะ
ยังคิดถึงเพื่อนอยู่
ยังคิดถึงเพื่อนนะคะ
ขั้นที่หนึ่งนะคะก็คือดอกไม้รอบเชิงรั้วนะคะ แล้วก็ขั้นที่สองก็คือปลูกดอกไม้มาใส่กระถาง ขั้นที่สามก็คือจัดเรียงต้นไม้ที่หน้าบ้านให้สวยงาม เสร็จแล้วก็สรุปผลก็จะได้หน้าบ้านที่เต็มไปด้วยดอกไม้ แล้วก็ถ้าปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นก็คือเพิ่มจำนวนดอกไม้เพื่อความสวยงาม
เก่งมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ พอเข้าใจกันไหมคะ เข้าใจค่ะ เข้าใจนะขั้นต่อไปครูจะให้นักเรียนเล่นเกม มันคือกระหล่ำปีกระดาษ เราสมมุติว่ามันเป็นกระหล่ำปี
ไม่เห็นเหมือนเลย
สมมุติ
ไม่เหมือน
เราต้องมาดู
ไอ้ดีกว่าโง่
เกมนี้มีชื่อว่ากระหล่ำปีพาโชค อยากรู้หรือเปล่าว่าเล่นยังไง
โจ้มาสวย
มีของรางวัลไหมอ่ะครู
มีค่ะเดี๋ยวครูให้ของรางวัลนะ
เอาของรางวัลที่รู้เลย
รู้ไหมว่าเล่นยังไง เดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังนะคะว่าเล่นยังไง ในกระหล่ำปีเนี่ยจะมี
ของรางวัลยังไม่ได้ใช้
คำถามแล้วก็ รับของรางวัลไปฟรีๆเลยมีอยู่2แบบแล้วแต่ดวงนะคะว่าใครจะได้ข้อไหนไป เดี๋ยวครูจะเริ่มให้ส่งจากคนทางด้านซ้ายมือของครูนะคะส่งไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวครูจะเปิดเพลงให้ฟังเมื่อครูหยุดเพลงกระหล่ำปีกระดาษที่อยู่ที่ใครก็ออกมาหนึ่งอัน แล้วก็ลุกขึ้นยืนแล้วก็อ่านสิ่งที่เขียนในกระดาษที่ครูเขียนในกระดาษดังๆนะคะแล้วก็ทำตามสิ่งที่ครูเขียนไว้
เกมเกม
พร้อมกันหรือยัง
พอแล้วค่ะส่งเลยค่ะครู ส่งเลยค่ะ
แป๊บนึงนะคะ
ค่ะเดี๋ยวหนูไปเอาเองค่ะ
ไม่ดูโอ้ยตรงนู้นดู
ฝั่งนู้นค่ะไม่ต้องก่อนนะคะ
พี่
นั่งก่อนนะคะ แล้วแต่ดวงนะ
ค่ะ
เริ่มค่ะ ส่งให้เพื่อนนะคะส่งให้เพื่อนค่ะ
อย่าหวังถึงเรา
ห้ามโยนนะคะ ระวังระวังระวัง
เดี๋ยว
ย้ายกระดาษขาดย้ายกระดาษขาด
เรามาจะเลี้ยว
กูไม่ ทำไมกูไม่ได้ยากเลย
ลุกขึ้นเลยแล้วก็อ่าน แผ่นแรกดังๆค่ะ
แรกนะคะ
แผ่นแรกเลยดังๆอ่านแผ่นแรกอ่านที่โต๊ะก็ได้ค่ะลูก
อันนี้
ค่ะ อันนั้นค่ะอันนี้สวยแต่ช่วยคนต่อไป
ตอบครูหน่อยตอบได้ รับรางวัลกระบวนการเทคโนโลยีสารสนเทศคืออะไร
กระบวนการเทคโนโลยีสารสนเทศคืออะไร จากที่ได้ดูวิดีโอเมื่อกี้แล้วก็ที่เราทำเมื่อกี้
คือเป็นการดำเนินงานอย่างเป็นระเบียบค่ะ
เป็นระบบนะเป็นการแก้ปัญหาแล้วก็เราดำเนินการอย่างเป็นระบบทำตามสิ่งที่เราคิดไว้นะ คนต่อไปเลยค่ะส่งต่อเลยค่ะ
อันนี้ไม่ส่งต่อแล้วนะคะอ่านแล้ว
ส่งต่อเลยค่ะ
มันต้องง่ายแน่นอนเลยเรื่องนี้
อ่านเลยค่ะ ลุกขึ้นยืนค่ะ
ครูใจดีอยากแจกก่อนรับของรางวัลทำหน้าที่คิดว่า ตลกที่ถูกแล้วก็รับรางวัลไปเลย
ลุกขึ้นยืนแล้วหันหน้าไปทางเพื่อนแล้วทำคิดตลกที่สุดทำยังไงก็ได้คิดว่าตลกที่สุดแล้ว
ไม่เคยทำหน้าตลกกับครู ไหนนี่ก็ตลก
เอาด้านเดียวด้านเดียวแล้วก็ค่อยเอารางวัลไปเลย
ไม่ได้ตลกแล้ว
ไม่ตลกเลยค่ะ
ได้แล้วครูเอาของรางวัล
เอาแลบลิ้นกันทีแลบลิ้นด้วย โอเค ส่งต่อเลยค่ะ
ไหนของรางวัลครู
เดี๋ยวไว้ถ่ายข้าวกัน
นึกว่าหมดแล้ว
ปิดเฟซเลยจะส่งไปค่ะลูก อ่านเปิดอ่านแล้วก็อ่านดังๆเลยค่ะ
ตอบครูหน่อยตอบได้ให้ แท่งหนึ่งขั้นตอนกระบวนการเทคโนโลยีสารสนเทศมีกี่ขั้นตอนตอบถูกมารับรางวัลมี5ขั้นตอนค่ะ
ถูกต้องค่ะ ส่งตอบเลยนะคะ อย่าแอบดูอย่าแอบดู
นี่แก
อันนี้ไม่ได้ปิดนะคะเพลงมันหมดพอดี คนสุดท้ายแล้วคนสุดท้ายแล้ว
น้ำไม่มีน้ำ
กูใจดีแจกของ บอกเพื่อนสนิทว่ารักนะจุ๊บจุ๊บแล้วรางวัลไปเลย จะถึงจะร้องเลยคุณครู
เอาบอกดังๆเลยค่ะ
รักนะจุ๊บจุ๊บ
เก่งมาก ของรางวัลนะคะ เอาไปแบ่งนะคะ ใช้กันคนละแท่งนะคะ ตัวแท่งหัวหน้าค่ะหมดแล้วค่ะส่งคืนให้คุณ
อยากไป
เป็นไรไหม
ไม่รู้นะไม่เดี๋ยวผมว่า
ส่งของรางวัลหัวหน้าออกมารับมอบของรางวัลเลยค่ะ
ได้ไหม เอ๊
เป็นของส่วนรวมนะคะ
มาเลย
นี่เลยครู